คลินิกทันตกรรมทันตแพทย์ปัญญาครับ หรือว่าหมอ
ครับครับผม
และเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณจีรภาบุญธรรม หรือว่ามาดามเจี๊ยบแห่งกีฬาสยามครับ วันนี้ครับทางด้านของ หมออิทันตแพทย์ปัญญานะครับ มาในชุดราตรีผ้าไหมสุรินทร์ครับ ที่รวบรวมลายผ้าทุกแบบนำมาตัดต่อเป็นกระโปรงหางปลา ออกแบบดีไซน์สวยงามเหลือเกินนะครับ
ใช่ครับ เป็นนำผ้าร้อยสีพันลายครับ มา ตัดต่อเป็นกระโปรงหางปลาครับ
และสำหรับ คุณเจี๊ยบจิรภาบุญธรรม หรือว่ามาดามเจี๊ยบครับ วันนี้มากับ ผ้าไหมมัดหมี่นะครับ เป็นผ้าไหม ลายอัตลักษณ์จังหวัดสุรินทร์สีเขียวเหนียวซับเลยทีเดียวนะครับวันนี้อยู่บนเวทีแสดงแบบ
ใช่ครับ
สวยงามมากต้องบอกว่าเวที
ใช่ครับ
Miss Universe เนี่ยร้อนไปเลยทีเดียวนะครับ
ถูกต้องครับพี่ครับ
เจอนางแบบมืออาชีพของเรานะฮะ
ใช่ ฮะ ซึ่งจังหวัดสุรินทร์เองครับ เราเป็นจังหวัดที่ ขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมครับร้อยสี่พันลาย โดยเฉพาะลายอัตลักษณ์ของเราก็คือลายผ้าโหดครับพี่ปรีชาครับ เป็นลายที่ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านประสงค์เรียงเงินท่านสวมใส่อยู่ด้วยนะครับ
สวยงามครับ สุดยอดในความยิ่งใหญ่อลังการในวันนี้ครับกับการแสดงแบบผ้าไหม และที่สุดครับนำพาทุกท่านมาพบกับ ผู้ที่สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆในทุกค่ำคืน
ใช่ครับ
และคอยดูแลจังหวัดสุรินทร์ของเราให้งดงามในทุกๆกิจกรรม ดูแลด้วยความรัก ดูแลด้วยความสุข และความยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในค่ำคืนวันนี้ บนเวทีนี้ครับ ปรบมือดังๆให้กับคุณจิรภาบุญธรรมและ ทันตแพทย์หญิงปัญญากลีบแก้วครับ มาดามเจี๊ยบและก็คุณหมออี และบนเวทีนี้ครับทุกท่านจะได้พบกับ มีไกด์แพทนะฮะมาเก็บบรรยากาศผ้าไหมสุรินทร์ไปถ่ายทอดด้วยนะครับ และขอบคุณผู้แสดงแบบจากทุกหน่วยงานเลยครับ
ใช่ครับ ต้องขอบพระคุณสำหรับท่าน จากจังหวัดกาฬสินธุ์โดยท่านประธานสุเนศทองคำครับ จากจังหวัดขอนแก่นครับ ท่านดรสมยงแก้วสุพรรณครับ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ขอบพระคุณสภาวัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมจากจังหวัดชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บึงกาฬ บุรีรัมย์ มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และจังหวัดสุรินทร์ครับ
และในโอกาสนี้ครับ finale คู่สุดท้ายปรบมือดังๆให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตา พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านมันธนาชื่นตาปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยครับเรียนเชิญร่วมบันทึกภาพนะครับ แล้วก็ขออนุญาตกับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านประสบเรียงเงินท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวง